ฮัลโหลทุกคน welcome back to my channel นะคะ วันนี้ซีจะไปอยุธยากันแบบเขาเรียกอะไร one day trip นี่ก็คือเพื่อนร่วมทริปของเรานะคะ เจจะวินไหมวันนี้แฟด <laughs> นี่นะคะแล้วก็มีบีแล้วก็มีแป้งโกบเป็นเขาเรียกโชเฟอร์เอ้ยไม่ต้องหันมาค่ะพี่ ส่วนวันนี้เราก็ได้เป็นเขาเรียกอะไรนะ passenger princess นะคะ ไปดูกันว่าวันนี้จะไปทำอะไรกันบ้างค่ะจุ้ง ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่เขาเรียกอะไรอ่ะ จุดหมายแรกของเรานะคะ มาที่วัดพระพิฆเนศนะคะ คือตอนแรกจะไปสวนสัตว์แต่สวนสัตว์คนเยอะมากวันนี้วันอาทิตย์ก็เลยอ่ะมาวัดละกัน
โคตรร้อนเลยอ่ะ
เฮ้ยเข้าวัด
เข้าวัดแล้วก็ร้อนเลย zero zero นี่ไง นี่ไง
มันชื่อว่าวัดนครหลวง
รับกล่องสุ่มตรงนี้หนึ่งกล่อง แล้วแบมือจากสอง
วัดปราสาทนครหลวง
วัดปราสาทนครหลวงนะคะ
มือเท่านั้น โอมรวยรวยมารวยรวยพุทธรวยธรรมโมสังฆข้อมังสาสัพพะ
ต้องซื้อแตงโมแตงโม แตงโมแตงโม
ลาภามหาลาภาสัตราสัพพะเศรษฐีมหาเศรษฐี
ต้องซื้อแตงโม เออถวาย
นี่
ราชาเทวีมันติรักขัง
หรอใช่ใช่ใช่
รู้ได้ไง นี่นะคะมาซื้อชุดนี้
วันนี้เจ้าว่ามาแล้วโยม
ชุดละ 100 บนแตงโมจะมีเลขเขียน
วันนี้ไม่อยู่ปุ๊บแจกให้หมดวันเนี้ย
ว้าว
สามารถเอาไป
เพราะฉะนั้นญาติโยมที่เดินทางมานะโยมนะ
เดี๋ยวซื้อแตงโม
เดินทางมาต้องขออนุโมทนา
แตงโมเอากลับบ้านได้เหรอคะจ้ะ
ที่ร่วมบุญ100 บาทก็
แตงโมกำไร กลับบ้านได้
รับกล่องสุ่มหนึ่งกล่อง
เราได้มีกำไรกลับบ้านได้ด้วย
แล้ว
ลูกจิ๋วเหมาะกับเรา เลือกลูกนี้
สำหรับญาติโยมที่จะรับชุดของรับโชครับใจรับความเป็นมงคลจุดนี้จุดเดียว
มีเลขวันนี้ด้วย คือ ถ้าไม่ถูกหวยอย่ามาว่ากันนะ
นะลูกนะไม่มีการแต่ประการหนึ่งประการใดทั้ง
แต่ว่ายังไงอ่ะ
กำไรซีสวยอ่ะ
สิ้น ญาติโย
หรอไม่ได้ดูกำไลเลยอุ้ยสีอุ้ยสวยอ่ะอ๋อ
ม ที่มีความประสงค์จะยกโบสถ์
แล้วไหนกำไร
มันคล้ายๆกันเลย
หลีกโบสถ์เนี่ย
สวยนะ
โอเคปะ
ทำไมแกสีเงินคนเดียวอ่ะ
ตรงนู้นใช่ปะ เพราะว่าเราเลือกสีตาม personal color อ่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้เช็คนี่คือไม่ได้เลย
เลือกเฉด
personal color
ไม่มันก็แล้วแต่คนไงกูก็แบบ
ไปเร็วพาไปหน่อย
เลือกแตงโมตามไซส์ตัวด้วยแล้วก็เลือกถาดตาม
ก็จริงแล้วตัวเล็กที่สุดเลย
personal color
ก็วางก่อน แล้วก็จำเบอร์แตงโมตัวเองไว้ด้วยว่าเบอร์อะไร
อ๋อโอเค โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปไว้ดีกว่า
อย่าลืม
4736 นะคะ ของน้องใส่ นี่ในชุดเมื่อกี้จะได้สร้อยข้อมือมาด้วยนะคะ ก็คือหยิบมาใส่ได้เลย
นี่มีเป็นจี้ด้วย
นี่
จี้เป็น
จี้ยังไงนะ
จี้
<laughs> ในวัดพี่ในวัดในวัด นี่นะคะ ปราสาทนครหลวง ใหญ่มาก
นะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราอยู่กันที่ ไหนเอ่ย เราก็อยู่ที่ปราสาทนครหลวงค่ะ
ทวนทั่ว
ยืนยงอย่างนครหลวง ไม่ใช่นครวัด
นครหลวง
นครวัด
นคร
เป็นคงที่ไหนคะเนี่ย
เป็นของที่นี่
แป๊บนึงนะ แล้วทำไมถึงมีลิซ่ายืนตรงนี้อ่ะ ลิซ่าตัวเขียวมาก แล้วทำไมลิซ่ามายืนตัวเขียวตรงนี้อ่ะ
ไม่เออแล้วทำไมลิซ่าตัวเขียวจัง ชีฮักสุดๆตึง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 
เชียร์ เชียร์ ว้าว
เออเหมือนน้องร้อนที่ติดเลย
สวยอ่ะ โอ้ทุกคนแถวไหว้พระพิฆเนศคือยาวมาก เราต้องไปต่ออ่ะ เอาไง
เราก็ไหว้ตรงนี้ไง
คือแถวยาวมาก เพื่อนก็เลยใช้วิธีเปิดบัญชีให้ท่านดูแบบไกลๆ คือเพื่อนเปิดทุกธนาคาร ของหนูบัญชีนี้นะคะ ที่เป็นบัญชีเงินรับนะคะ ขอให้มีเงินไหลมาเทมา มีเงินเก็บมากกว่าเงินจ่ายนะคะ หนูจะเอาไปผ่อนรถค่ะ
เอาเงินเข้ามาแล้วค่ะหนูจะได้เอาเงินไปฉีดหน้าเยอะ
เอาเงินมาให้หนู
เอาเงินคืนมา
พอดีเราจะได้บุญหรือจะได้บาป
อิงถอยหน่อยอิงถอยหน่อย
ไฮแฟชั่นมาก
ถ้าท่านจะขึ้นไปขอโชคขอความสำเร็จ
ทุกคนแถวยาวแบบ
รู้สึกว่าเหนื่อย
แถวยาวมากสุดยอด
นั่งพักหน้าพัดลมก่อนนะครับ จะมีพัดลม
บันไดชันมากคือต้องเดินแบบระมัดระวังใครใส่กระโปรงก็ ระวังนะ
อันนี้เป็นด่านใหม่
เป็น mission ขอพรเสร็จแล้วเราจะได้ใช้แต้มบุญไหม โอเค ว้าว อุ้ยสวยอ่ะ fit check fit check ประมาณนี้ มาที่เดียวกันแต่ชุดว่ากันอีกที
ชุดไม่ได้นัด
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะคะ เพื่อนหามาชื่อว่าบุษบาคาเฟ่
ว่าคมไว้ผมยาวดาดานาเงินสาวมาหน้ามอง
อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้นะว่าคาเฟ่อยู่ไหน แต่ว่าถึงละ
ฉันชื่อบุตรา ยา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 อยากกินปลาล่ะ
ถึงแล้วร้านบุษบาคาเฟ่อันนี้เพื่อนหามานะคะ โหคนเยอะมาก ตอนนี้คือน้ำตาลตกมากพี่
โอ้มีต้องชอบอันนี้แน่นอน
ใช่ไหม ช็อกโกแลตเหรอ อุ้ยของเขาก็น่ากินนะเนี่ย ได้แล้ว
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
คนร้องอิง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อใหม่ซื้อใหม่ไม่ถึงรองเท้า รอบนี้ดีๆนะคะพี่ถือได้ไหมถ้าถือไม่ได้เดี๋ยวถือให้
อุปกรณ์ เวลาถือของ
โอเค ทำไม
ให้ถือสองมือ
เข้าใจปะ
อย่าถือมือเดียว ขอโทษนะคะขอโทษนะ
ขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ อุ้ยเขาทำเค้กสดด้วยอ่ะ แบบเราดูเค้กด้วยดิเราก็ถือของกินแล้วก็ยืนดูเขาทำ
เดี๋ยวเรารีวิวดิยูทูบเบอร์หน้าใหม่
ขนมเยอะมาก
ไม่พอใจอะไร
มือเพื่อน
ไม่พอใจอะไรกัน
มีชิฟฟ่อนแล้วก็มีโลเค้กไม่รู้ว่ามันคืออะไรเพื่อนบอกว่าแบบมันดูน่ากินที่สุด
อันไหนน่ากินสุด
อันนี้มีแต่คนโหวตอันนี้แต่ว่ามันเป็นกาแฟ
มันเหมือนมีเจลาตินเลยปะ
ไม่รู้เดี๋ยวเอามือจิ้มให้อ๋อใช่
เออ
ยา
แทมซะแล้วแทมแทม
เฮ้ยแต่ว่าเพราะว่ามันเป็นแบบอุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวก็หกหมด
แต่ว่ามันเป็นถาดที่นี่ได้นะเว้ยมันน่าจะดังอยู่อะ
ที่อะไร อุ้ย ออกเดี๋ยวเจ็บ
ได้อยู่เจ็บเหรอ
ไม่เจ็บ
มันกระโดดได้อยู่นะ
เคยเห็นยัง โอ้ย ทุกคน
นี่แหละค่ะคือ
นี่คือชีวิตจริงของ
นี่แหละค่ะคือ
คุณคิดว่าถาดนี้สามารถทำอะไรได้บ้างหนึ่งเล่นตลกแน่ เจ็บจริงสองทำอะไรอ่ะบีตาบีสอง เฮ้ย
อุ้ยแต่ดู
สามารถส่องกระจกไป
เหมือนไอ้มดแดงเลย
สามถาดทำอะไรได้บ้าง
รีเฟก
โหก๊อปมากก๊อปสุดเฮ้ยเมื่อกี้นึกออกแต่พออิงเอาไปเล่นแล้วลืมอ่ะ
หมดเวลา
เคยจะมีสักครั้งไหม
ถ้าเรา
ที่โทษตัวเอง
ก่อนโทษตัวเองให้โทษคนอื่นก่อน
เข้าใจปะก็คือไม่ผิด
ถูก คนไทยด้วยกันเองอย่ายอมกันเลย
เราดีที่สุดในโลก
คอนเทนต์ด้วยกันเองอะหมดเลยถ่ายทำไมนี่
อ๋อเจ๊เพิ่งมาค่ะเจ๊เพิ่งมากระเป๋าไว้
ตาเธอ
ขอละค่ะเจ๊ขอละค่ะ
อันนี้ซื้อ
อันนี้ขอละค่ะเจ๊
ค่ะ
อันนี้ชอบกว่าได้มาละทุกคนซื้อเถอะค่ะถาดนี้ตอนนี้ทำไป6อย่างแล้ว
ขอทาน
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหน้า
นะคะ ทุกคน ถาดนี้มันสามารถทำอย่างนี้ได้
แล้วก็ค่ะ
แล้วก็ แป้งโกะ
อุ้ย
โอ้โห
อลังการงานสร้างเกิน
ถาดนี้สามารถทำอะไรได้บ้างคะคุณแป้งโกะ
ทำ
เล่นไปแล้วนะตีหัวเล่นไปแล้ว
รีเฟกเล่นไปแล้ว
รีเฟกเล่นไปแล้วรีเฟกเล่นไปแล้ว
เล่นไปแล้ว
มีอะไรอีกอ่ะมีเล่นอะไรไป
อิงเล่นรีเฟกที่ก๊อปเคซีมาอีกที
เอ้าอย่างนี้ก็ก๊อปปี้ได้สิ
จบมีอะไรอีกมีอะไรอีก
หลักๆก็ทำได้ประมาณนี้แหละค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ขออนุญาตกินก่อนนะคะ
ปิดฝาก่อนทุกคนก่อนที่มันจะหก
ชะนีสี่คนที่บอกว่าไม่หิว อุ้ยน่ารักอ่ะ นี่นะทุกคน โอ้ยอิง วันนี้ไม่ใช่วันของมึง เมื่อกี้ไปขอพรพระยังไงเนี่ย
อีบอกว่า แบบช่วงนี้ทำอะไรก็ติดขัด
ขอให้ชุบ
มึงต้องไม่ต้องบอกดิว่าช่วงนี้ทำอะไรก็ติดขัดอย่าพูดอย่างนั้น
อยากซักแห้ง
อยากซักแห้งบอกแล้วธรรมชาติเวลาซัก
อยากซักแห้ง
เดี๋ยวก็แห้งอาจจะดีขึ้น
แห้ง
ทุกคนเช็คดีๆนะคะ
แล้วกูบอกอะไรทุกคนปิดฝาจริงๆมันมีหลอดอะเราใช้หลอด
อร่อยไหม ใช่มันมีหลอดนะ
เออใช้หลอดดีกว่า
ไม่ไหวกับตัวเอง อิงถือว่าเป็น case study มันหนึ่ง
เคส
ขอพรยังไงให้ผิดพลาด
ขอบคุณนะอิง เป็น case study ที่ดีมากเลย
กาแฟเข้มจ๋า
กูชอบแบบว่าพวกครีมทุกคนใครที่มาแบบไหว้พระแถวเนี้ยแวะคาเฟ่ร้านนี้ก็แบบน่ารักมากเลยนะทุกคนชื่อร้านว่า
ช็อกโกแลตอร่อยมากเลยอ่ะ บุษบาตาคมไว้ผมยาว
บุษบา
เริ่มโต
เป็นสาว
ไม่เข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าเป็นว่าร้านชื่อบุษบานะคะ อยู่ตรงข้ามวัด น่าจะวัดมหาธาตุ
เออไม่ใช่ว่าราชบรพิตร
วัดราชบรพิตร
ไม่ใช่บาซาบาบุนานะ
วัด ก็อยู่ตรงข้ามวัดราชบูรณะนะคะ ก็มีหลายชั้น แล้วก็ขนมเยอะ มีทั้งคาวหวานกาแฟดีนะคะ แล้วก็เหมือนจะอบสดด้วยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ชั้นล่างมีเหมือนแบบเป็นที่ทำกาแฟแบบไม่ใช่ ที่ทำขนมเค้กแบบสดๆเลยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นแซนด์วิชกุ้งนะคะ เป็นแบบเหมือนมันกุ้ง อร่อยมาก ขนมปังหน้ากุ้ง มันกุ้งอร่อยมาก ไปกันต่อ อันนี้เป็นชิฟฟ่อนชาไทยนะคะ คิดว่าเขาน่าจะ bake สด เพราะว่ามันมีที่ bake ด้านล่าง
เราเปิดต่อมขึ้นก่อน หมดแล้ว
อันนี้อร่อยมาก คือปกติกูไม่ค่อยชอบกินครีม แต่อันนี้อร่อยอ่ะ ครีม fresh มาก
กินด้วยกันกินด้วยกันกินด้วยกัน
แล้วตรงกลางมีเป็นไส้เหมือนชาไทยอะเห็นปะ
หรอเป็นชาไทยเหรอ
ใช่เป็นครีมชาไทย อันนี้อร่อยมาก
เชื่อแล้วว่าอร่อยจริง
ไปกันต่อที่โลฟกาแฟนะคะ ทาดา
อืม
ที่มันไร้ๆอ่ะ
เนาะครีม light มาก อันนี้หอมมันถั่ว นัว ขนมปังนี้อร่อยอ่ะ อันนี้เป็น คุกกี้ช็อกโกแลต ว้าว ข้างในมีเป็นเหมือนเป็นถั่วเลยนะคะ
ชัวร์ ตรวจแล้ว
เจอยิ้ม
เข้มข้นมาก ทุกคนขนมที่นี่อร่อยมาก กาแฟก็ดี
ชื่อร้านอะไร
บุษบา
ตาขมไว้ผมยาว
ลองสิ
บุษบาตาคมไว้ผม
ไม่ต้องตาขม
ต้องแบบตาคมอย่างเงี้ยแบบ
ตาคมเหรอ
ถูก
บุษบาตาคมไว้
ต้องไปตา
ไม่ต้องตาขม
ขอสำเนียงชาวใต้กว่านี้
ได้
บุษบาตาคม
อันนี้ออกสุพรรณ
ได้เลย
ออกเลย บุษบาตาคม ตาขม ตาขม ตาขม
โอ้ช่างมันเถอะ
บุษบา
นี่นะคะ ชั้น3ก็จะเป็น feel นี้ ก็คือเห็นวัดเลยข้างนอก คือจริงๆแล้วเราจะไปตะเวนวัดกันสักแบบ3วัด5วัด7วัดอะไรเงี้ยแต่ <laughs> อาการเป็นยังไงอัปเดตหนะคะพี่
อ่อมแก่
สุด
ป้าไม่ไหวแล้ว
อ่อมซี่มากเลยค่ะ
แล้วเขาบอกว่าให้ไหว้เลข
เขาบอกให้ไหว้เลข
เราไหว้มาวัดหนึ่งวัดเดียว
เลยไหว้ไป
หนึ่งวัด
พอ แล้วก็ไม่เข้าตรงนี้ด้วยเพราะเดี๋ยวไปเลขคู่
คือจริงๆวัดอยู่แค่แบบตรงนี้แล้วแต่เราไม่เข้าไปเพราะว่ากลัวไปเลขคู่
คราวนี้ไม่ใช่แค่มีเม็ดเดียว
เพราะถ้าไปอีกหนึ่งเราต้องไปอีกหนึ่งก็เลยขอจบที่หนึ่งวัด
หนึ่งวัด
ไม่เป็นไรเราก็แบบไปเที่ยวแบบ
ให้มันจบที่เลขคี่
no plan ไม่ได้คิดอะไรไม่ต้องทำอะไรไปแบบโง่ๆบ้างก็ไม่เป็นไรอะไรที่แบบไม่ได้เป็นตาม plan ก็ปล่อยมันไป let it go จริงๆแล้วคือ plan ว่าเดี๋ยวจะมาอีกรอบกลัวแบบไม่ได้มาด้วยกันอีกโอเคงั้นเราจะไปหาข้าวกินกันแล้วอ่ะรอบหน้าทำไม
รอบหน้าจะได้แบบว่า ใส่ชุดไทย
เออรอบหน้าแบบคือคุยกันว่าเออหรือรอบหน้าเราแบบรีบมาแล้วใส่ชุดไทยกันอะไรเงี้ยเฮ้ยระวังรถ โอเค เดี๋ยวไปหาอะไรกินกัน ก่อนกลับนะคะซีก็จะแวะไปซื้อกรีกโยเกิร์ตที่ซีชอบซึ่งแบบมันขายอยู่อยุธยาคือมันไกลมากกว่าจะได้กินคือต้องขับมาถึงที่นี่นะแต่เป็นแบบร้านกรีกโยเกิร์ตที่ซีชอบมากๆเดี๋ยวจะพาไปกินกันชื่อร้านว่าโรรานะคะโรรากรีกโยเกิร์ตร้านอยู่แค่ตรงข้ามวัดเองนะคะข้ามมาฝั่งนี้ใช่ปะอยู่ตรงนี้ถึงเลยใครที่เป็นสายกรีกโยเกิร์ตแนะนำให้มาลองหรือใครที่แบบแวะมาแถวนี้ก็อยากให้ลองเพราะว่าซีซีชอบกรีกโยเกิร์ตร้านนี้ถ้าเจ้าของร้านได้มาดู สนใจมาเปิดที่กรุงเทพได้ไหมคะ เอ้าแป๊บหนึ่งเพื่อน เพื่อนแวะไม่รอเลย ซื้ออะไรอ่ะตอนนี้เพื่อนซีแวะ ร้านบวยนะคะ ชีวิตติดบวย
ใช่ฝรั่งใช่บัว
เฮ้ยทุกอย่างมันคือแบบบวยหมดเลยอ่ะ
นี่ไงชื่อร้าน
นี่ไงรองบวย เมื่อกี้นะคะเขาบอกว่ามะเขือเทศบ๊วยเหลือกล่องสุดท้ายแล้วก็เลย CF คือซีเป็นคนที่ไม่ชอบคำว่าเหลืออันสุดท้ายเพราะเรารู้สึกว่า
ใช่ มันต้อง
ถ้าเราไม่ซื้ออ่ะ
มันจะเหลือใช่ไหม
มันจะมีคนอื่นซื้อไง
อ๋อ
มันเป็นอันสุดท้ายหนูก็เลยว่าต้องเป็นของเราอ๋อมันคือคลุกกับผงบ๊วยใช่ไหม
ใช่
ว้าว
แพ้บวยมากเลยอ่ะคือเห็นคำว่าบวยไม่ได้
นี่ชอบมากบ๊วย lover
ต้องซื้ออีกรุ่นหนึ่ง จริงเดินต่อไม่ได้เลย
อันนี้ บ๊วยเลมอนน้ำผึ้งโซดาครับ
ของใคร
อุ้ยของใคร
หลอดด้านนู้นเลยนะ
เจ๊
ยังร้อนปากอยู่เลยยังร้อนปากอยู่เลยเหรอโคเลโคเลคนให้เข้ากันก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเก็บเงินที่เจเสื้อ
แล้วก็เดี๋ยว
พี่มีฝรั่งแช่บ๊วยอีกหนึ่งครับ
ขาวนะคะ นี
ฝรั่งแช่บ๊วยอีกห่นึ่งแล้วก็เมื่อกี้เครื่องดื่มเข้าหมด
มะเขือเทศบวย วิธีการทานคือราดน้ำแล้วก็คลุกผงเหรอคะ
ใช่ครับใช่ราดน้ำก็ได้อย่าเพิ่งใส่ผงก็ได้ครับลูกค้า
ขอบคุณครับ
ลอง ไอ้คลุกก่อนแล้วก็ลองชิมก่อนเผื่อไม่ต้องใส่ผงก็อร่อย
แม่แต่ว่ากินสดอร่อยมาก
ผมบอก ใช่สรุปน้ำบ๊วยไม่ได้ขายแล้ว
อร่อยมาก
อ๋อ สดนี่คือยังไม่ได้ทำอะไรเลยเหรอคะ
อร่อยมากคือแบบ
เป็นมะเขือเทศราชินี
หวานเหมือนกินผลไม้เลยอ่ะ อร่อยมากทุกคน Signature เขาคือแบบเป็นซองน้ำบ๊วยมาให้ราดเข้าไปในมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีผงแต่พี่เขาบอกว่าแบบถ้าชอบเราก็ไม่ต้องราดก็ได้เราจะ ว้ายพี่ราดไปแล้วค่ะหนู มือเลอะไหม อันนี้เป็นมะเขือเทศราชินีคลุกบ๊วยเมื่อกี้
อร่อยมากเลยค่ะพี่
ใช่
ว้าย
สนใจไหมคะพี่น้ำบ๊วยอร่อยมาก
เลิศ
เอาได้เข้าเลยค่ะเข้าเลย
เป็นไง
อร่อยมาก
แล้วพี่ยังดูดผมเลยทำไมผมดูดพี่ไม่ได้
อย่าดีใส่พี่
มะเขือเทศเหรอ
พี่กัดแล้วสเปซใส่น้องเหรอเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้าตาพี่
อุ้ย
อุ้ยของอิงน่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
มะเขือเทศอะไรอ่ะ
เอง
พอใส่บ๊วยไปมันก็จะแบบเค็มๆหวานๆ
อันนี้พี่เขาเจ้าของร้านครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านไหนนะ
ใช่
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ร้านเขาดังมากเลยนะ
ว้ายอิงขอโทษ
ฉันรู้แล้วว่าอะไรมันดีแล้ว
ร้านเปิดทุกวันฉันรู้แล้ว
โอ้ยสิ่งนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวแจ้งจับ
แต่ว่ามันต้องระวังโดนยิงนิดนึงนะคะทุกคน
ไปมา
มะเขือเทศบ๊วย
อืม
ขอบคุณนะคะ
อร่อยบอกต่อไม่อร่อยเงียบไว้นะครับลูกค้า
เอาเขาบอกว่าอร่อยบอกต่อไม่อร่อยเงียบไว้1 2 3
อร่อ
อร่อย
เย้
ย
เยี่ยม very good โอเคครับผมขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ถึงแล้วร้านกรีกโยเกิร์ตที่หนูรัก ต้องถอดมาซื้อถึงอยุธยาคือไกลมาก เอาอันนี้ค่ะกรีกโยเกิร์ตบานอฟฟี่มันอยู่ได้กี่วันอะ
จริงๆแนะนำ1-2 วัน
วาย
ประมาณนี้ค่ะ
งั้นเอา3ถ้วยค่ะ พี่รู้ป่าวว่าหนูชอบกินมากเลยอะหนูแบบไปเจอที่
ธรรมศาสตร์
ใช่
เขาตามมาจากกรุงเทพเลยนะคะ
ใช่
ขับรถเพื่อมาซื้อ
ตามมาจากกรุงเทพ
ใช่ขับรถเพื่อมาซื้อกรีกโยเกิร์ต
คือเล็งมาจากกรุงเทพเลยว่าถ้ามาอยุธยาคือจะมาแบบร้านนี้อ่ะอุ้ยเมื่อกี้มีพี่คนนึงมาเดินมาซื้อ
ขาย
banana cake บอกว่าอร่อยมากแล้วมาซื้อเพิ่มพี่คะหนูเอาเค้กกล้วย3แล้วก็บานอฟฟี่3 banana cake 3แล้วก็ blue avocado 1ค่ะ
ถ่ายใหม่ได้ป้าพวกมึงมานั่งเรียงกันได้ไหม
จะเอาลงหลังอะ เนี่ยทุกคนคือมันแบบ so delicious อะแล้วเราเป็น banana lover ไงแกเข้าใจเปล่า นี่นะคะ ขนมอย่างอื่นก็มี อันนี้เป็นแบบคุกกี้มัชเมลโล่ and ธัญพืช แล้วก็อัลมอนด์ นี่ banana cake ที่สั่งกลับไป สั่งอันนี้ กับอันนี้ และเพื่อนๆที่อ่อมกันสุดๆ ไหวไหมเพื่อนๆ
ไปกันต่อ
Make yourself like home <laughs> homeless
ก็เหมือนอยู่
ขอขยะกินหน่อยครับ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่จะซื้อกลับบ้านไปทั้งหมด โยเกิร์ต4แล้วก็เค้กกล้วยอีก3
ใจ มันเริ่มมีอาการ ไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอดตาเริ่มมีเธอละ ช่วย
เก็บ ผ้าเช็ดหน้า
ช่วย support ผู้
โอ้เด็กแต่มึงเลยดิ
ถูกเอากระทึมไหนเนี่ยเราอะ
เด็กแต่มึง
อย่ามาดัดจริตอย่ามาไล่เดียงสา
จะมาบอกความลับของไซซีให้ฟังหนึ่งอย่าง
นั่นก็คือ
นั่นก็คือใจ
มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนาน
คือเพื่อนทุกคนอาจจะรู้ว่าไซซีชอบกินธัญพืชมาก
เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้นคะ
เพื่อนจะรู้ว่าไทซีชอบกินธัญพืชมากแล้วก็จะบอกไทซีว่าอย่ากินเยอะเพราะว่ากินเยอะแล้วตด
แฟต
เป็นโรคลำไส้ไงลำไส้มันไม่ดี บางทีมันกินอะไรที่แบบมีกากใยไฟเบอร์สูงมันก็แบบมันเป็นแก๊สเข้าใจปะ
ซึ่งเป็นแก๊สพิษด้วย
ค่ะตดของพี่อันตรายต่อชีวิตหนูมากนะคะ
ถูก
โอเค สถานีต่อไปเราจะไป
ตลาดเย้เย้เย้
ไปกันต่อ เย้
ใจ มันเริ่มมีอาการไม่เจอเธอนานนาน
อันนี้เลิกคบตอนนี้ทันไหมครับเนี่ย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ตลาดกลาง ซึ่งตลาดกลางก็คือจะมีร้านอาหารแบบให้เลือกเต็มเลย เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะกินร้านไหน เยอะมาก คือทั้งทางก็คือเป็น Sea food หมดเลยทุกคน
แป้งขอเอายาลงไหมอ่ะ
ฟาร์มกุ้งทองสถานีกุ้งสะพายริมน้ำบังเอิญรวยโชคอำนวย เฮ้ย ทำไง เออกินร้านไหนดีอ่ะ คือมันเยอะเกินอ่ะ อ๋อ นี่ก็คือเหมือนแบบว่าซื้อที่นี่แล้วก็เข้าไปนั่งทานด้านใน ทุกคนก็คือแบบแถวนี้คือ โอ้โห พี่ คนเยอะมาก ทุกคนตอนนี้ก็คือร้านเยอะจนเลือกไม่ถูกเลยอ่ะ ว้าว สรุปพวกเราเลือกเป็นร้านผ่องพันกุ้งเผานะคะ โห นี้ใหญ่มาก1,200เท่ามือซีเลยอะใหญ่มาก นี่ซีสั่งกุ้งแม่น้ำมานะคะ อันนี้ตัวละ600ประมาณ ฝ่ามือ แล้วก็ไข่ ไม่ใช่ไข่เขาเรียกอะไร มันกุ้ง อันนี้โลละ500 บาท ว้า ได้แค่นี้แล้วอ่ะบี
ขอบคุณค่ะไม่เป็นไร
กระจายมันกุ้งนะคะ มันกุ้งกับข้าวผัดปูแล้วก็น้ำจิ้ม Sea food first bite อร่อย เนื้อจุ้งแม่น้ำแบบใหญ่มาก
ถูกไหม
หอยหวาน
อร่อยอย่าง
ใช่ หอยอร่อยมากอ่ะอุ้ยหอยหวานอร่อยมากอ่ะหอมมาก อันนี้กุ้งแช่น้ำปลานะคะ
อร่อยอยากต่อยคนทำ
หอยเชลล์นะคะ น่าอีทมาก หอยเชลล์อร่อยมาก
อร่อยแบบ
แล้วกระเทียมแบบเข้ากันมากอ่ะ ทุกคนดูนี่ดิ ตัวใหญ่มาก
ขอจุ้งหน่อยดิ
กุ้งแช่น้ำปลาคือ ผัดผัก แอสพารากัส หมึกผัดไข่เค็ม ทุกคนหมึกผัดไข่เค็มหมึกคือแบบอันเบิ่มอ่ะ กินยังไงอ่ะ ว้า ใหญ่มาก หมึกเด้งสู้ฟันมาก
เด้งยังไง เด้งสู้ฟันด้วยเด็ก
คือวู่วามมาก ชอบกินผักอันเนี้ยเพิ่งรู้ว่ามันชื่ออะไรนะ ฟักแมวเพิ่งรู้จักชื่อมัน อร่อย คิดว่าเมื่อกี้กินไปเท่าไหร่ ใครตอบได้ห่างที่สุดคนนั้นจ่าย
3,000ค่ะ
2,800
อุ้ย2,800เหรอ 3,200
3,200เหรอ
2,200
2,200 2,800 3,200 3,000พี่คะ เรียกว่า2,000กว่า ว่าบีไกลสุด
กูไม่จ่าย
ใครไกลสุดคนนั้นจ่ายหนูเองค่ะ อีบีไกลสุดเอ้ย เท่ากัน 3,200 กับ 3,200 มัน 2,700 ตรงกลาง งั้นอิงกับบีสองคนจ่าย <laughs> ทุกคนบิลออกมาทั้งหมด 2,700 เองอ่ะ คือกินกันฉ่ำมาก กูใกล้สุด กูไม่ต้องจ่าย
ทุกคนเป็นพยานนะคะว่าไซซีจ่าย
กูใกล้สุดนะเพื่อน
เบียร์เร็ว ขอขอบคุณค่ะ เย
เอางี้แป้งโกะออกมาแป้งโกะออกมา
้ เอางี้ว่าใครเห็นบิลคนสุดท้ายจ่าย
แป้งโกะ นี่ทุกคนนี่คือราคาทั้งหมดนะคะ แต่ว่าคุ้มมากคืออร่อย อิ่ม น้ำจิ้ม Sea food อร่อย ใครติดเค็มน่าชอบเพราะว่าเพื่อนซีซดน้ำจิ้มไปประมาณ2ถ้วย อิ่มแล้วกลับบ้านได้ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ไปกันต่อลาเล่นกลับบ้านดีกว่า